สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลกันบ้างนะครับทุกคนในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ จะมีภาพรวมเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ ดาวปีกันก่อนเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเป็นการทายแบบภาพรวมๆนะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ คือขึ้นอยู่กับ พื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวมฤตยูก่อนเลยนะครับ ดาวมฤตยูในภพ มรณะนะเกี่ยวกับการเจ็บป่วยนะครับ เกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกนะ มีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวตุลนะแบบ ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะอย่างเช่นอยู่ดีจะได้ไปต่างประเทศ อยู่ดีจะได้ไปในที่ที่ไม่เคยไปนะครับ อยู่ดีก็มีเกี่ยวกับเรื่องมรดกมาเกี่ยวข้องกับเรา แบบไม่ทันตั้งตัวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ดาวเขาอยู่นานนะครับ ดาวเขาอยู่ถึง7ปีนะนี่ผ่านมาแค่ปีเดียวเองนะครับ เราก็ฟังไว้เพลินๆก่อนนะครับ ดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนภพพันธุไปอยู่ปุตตะไอเนี้ยก็เกี่ยวกับทรัพย์สมบัติยานพาหนะนะใครที่ไม่เคยมีบ้านมีรถมีโอกาสได้บ้านใหม่รถใหม่นะครับ ส่วนคนที่มีอยู่แล้วนะก็มีโอกาสทำให้สวยทำให้ดีขึ้นนะครับ ต่อเติมเสริมแต่งแต่งรถแต่งบ้านอะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสได้นะครับ ดาวราหูไปอยู่ในภพ อรินะครับ ต้องระวังเกี่ยวกับ บุตรบริวารสร้างปัญหาให้กับเรา นะครับ หรือไม่ใครมีความรักก็ต้องระวังมีปัญหากับคนรัก มีปัญหากับบุตรบริวาร นะหรือไม่ภาระหนี้สินก็ได้ ภาระหนี้สินก้อนใหม่ๆที่เกิดจาก ยานพาหนะเกิดจากที่อยู่อาศัย นะ อาจจะมีเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถแล้วเราก็ต้องมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นก็ได้ นะครับ ดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวปีอีกหนึ่งดวงนะครับ ที่ย้ายจากราศีเมษไปอยู่พฤษภเมื่อประมาณ30เมษายนนะแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณ1ปีนะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหาไปอยู่ในภพเรือนมรณะเนี่ยก็คือ จะบอกว่าปัญหา ขี้ใครก็ได้นะ ใครที่มีศัตรูใครที่มีอะไรในช่วงนี้ก็ศัตรูอาจจะทำอะไรเราไม่ได้นะ แต่อีกมุมนึงนะถ้าเกิดใครเจ็บป่วยเนี่ยใครเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยต้องรีบรักษาให้หายนะเพราะว่ามีโอกาสที่จะลุกลามใหญ่โตได้เพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพของชาวตุลเนี่ย เจ็บเล็กเจ็บน้อย ก็ต้องคอยดูแลให้ดีๆอย่าให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับ แล้วก็พฤหัสอีกดวงหนึ่ง พฤหัสอีกภพหนึ่งก็มาจากภพเรือนสหัชชะ นะครับ มีเกณฑ์การเดินทางนะครับในช่วงปีนี้มีเกณฑ์การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนนะครับ อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ยก็ไปแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ นะ ไปในที่ที่ไม่เคยไปนะครับไปแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นภาพรวมรายปีของชาวตุลในช่วงเดือนพฤษภาคมในช่วงปีนี้เลยนะครับเพราะนี่เป็นดาวปีเนาะ อันนี้เป็นดาวปีนะครับ ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวประจำตัวของชาวตุลก่อนเลยนะครับ ดาวศุกร์ตอนนี้อยู่ในราศีเมษนะครับ อยู่ ในภพเรือนปัตตนิ นะได้ตำแหน่งเป็นประแล้วก็เป็นทั้งอุดมเกณฑ์แล้วก็เป็นทั้งพินทุบาท นะแบบมีหลายตำแหน่ง นะครับ ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของเรา นะครับแล้วก็ดาวศุกร์อีกภพหนึ่งก็มาจากภพมรณะด้วยก็ระวังเจ็บป่วย นะแต่ดาวก็มีความเข้มแข็งปนอยู่ด้วยก็เจ็บป่วยก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเจ็บป่วยก็เล็กๆน้อยๆนะครับมีเกณฑ์การ เดินทางไกลด้วย นะครับแล้วก็ ในมุมมองของ ความรักเนี่ยดาวศุกร์ตำแหน่งนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ ดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวพุธ นะครับดาวพุธมาจากภพเรือนวินาศแล้วก็ภพเรือนสุภะก็มีเกณฑ์การเดินทางไกลอันนี้ค่อนข้างชัดเจน นะก็ต้องระวังเกี่ยวกับการเดินทางด้วยนะ ถ้าเกิดรถเดินทางโดยใช้ รถส่วนตัวนะก็ต้องเช็คประกันตรวจเช็ครถให้ดีๆนะเพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ ดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์มาจากภพเรือนลาภะอันนี้ก็มีโชคลาภมีความสำเร็จเกิดขึ้นสำหรับชาวตุลนะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ ชาวราศีตุลเนี่ย มีเกณฑ์การเดินทางนะครับ มีเกณฑ์การเดินทางมีโชคมีลาภจากการเดินทางด้วยนะแต่ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเดินทางนะครับเช็ครถเช็คประกันให้ดีนะครับ เพื่อป้องกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับดาวการเงินของชาวตุลก็คือดาวอังคารนะการเงินณตอนนี้นะครับไปอยู่ในภพอริ นะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินไปกับอะไรไปกับ ดาวราหูซึ่งมาจากภพปุตตะนะครับ ก็ ใช้จ่ายไปกับบุตรบริวารนะใช้จ่ายไปกับคนรักใช้จ่ายไปกับเรื่องของ สวยๆงามๆก็ได้ นะแต่ต้องระวังนะคือดาวอยู่คู่กันอย่างเงี้ย ระวังการใช้จ่ายแบบใช้จ่ายตามอารมณ์อ่ะบางทีไม่มีประโยชน์ก็ใช้อ่ะ นะเพราะฉะนั้น ชาวตุลก็ต้องวางแผนเรื่องการใช้จ่ายให้ดีๆนะครับในช่วงนี้อย่าใช้จ่ายตามอารมณ์เดี๋ยวจะต้องมานั่งปวดหัวที่หลังนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับอย่างที่บอกนะ ความรักของชาวตุลเนี่ยก็คือดาวอังคารนะ แล้วก็ในช่วงนี้ดาวศุกร์เล็งลัคนาก็มีค่อนข้างมีเสน่ห์นะ ดาวอังคารไปอยู่ในภพเรือนอริเนี่ย ก็ต้องระวังมีปัญหากับคนรักคู่ครองไม่ว่าจะเป็นรักเก่าหรือรักใหม่นะรักแรกหรือว่ารัก ไม่แรกนะครับ อาจจะมีปัญหาเพราะช่วงนี้ ช่วงนี้เหมือนกับ มีคนเข้ามาเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นคนไกลคนต่างแดนนะทำให้ชาวตุลเนี่ยถ้าเกิดคนมีครอบครัวแล้วต้องหนักแน่นเข้าไว้นะครับต้องหนักแน่นต้อง อย่าให้เกิดปัญหาละกันนะ ส่วนคนที่โสดในช่วงนี้นะครับ ก็มีคนเข้ามาเหมือนกับถ้าเกิดเป็นออนไลน์นะถ้าเกิดเป็นออนไลน์ก็เหมือนกับมีคนเข้ามาทางออนไลน์ค่อนข้างเยอะ นะ คนแปลกหน้าแปลกตาเนี่ยเราก็ต้องระวังเรื่องการพบเจอนะครับอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองมาเกี่ยวข้อง นะระวังเกี่ยวกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยนะเพราะว่าดาวการเงินมันเสียอยู่นะอาจจะมีแบบเพศตรงข้ามมาชักชวนให้ลงทุน แล้วก็เหมือนกับ พูด ในเชิงการ ชอบพอกันแต่จริงๆเบื้องหลังอาจจะเป็นเรื่องผลประโยชน์ที่มีการ ไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวัง แนวนี้ด้วยนะครับสำหรับชาวตุลนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวภาพรวมของชาวตุลนะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ เราก็ฟังไว้เพลินๆนะอะไรที่เราป้องกันได้ก็ป้องกันนะครับอะไรที่มันนอกเหนือการป้องกันเราก็แค่ตั้งสติแล้วก็รับมือกับมันนะ มีสติกับชีวิตในทุกวันนะครับทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกราศีนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในราศีต่อไปสวัสดีครับ